สวัสดีครับคนที่เกิดนักษัตรชวดนะครับประจำช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกุมภาพันธ์นะครับถือว่าในช่วงจังหวะตอนนี้นะครับมันมีมุมของการเปลี่ยนแปลงนะครับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดครับคุณต้องพึงระวังไว้ข้อที่1นะครับก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะหรือเกณฑ์เรื่องของการเจ็บป่วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับในช่วงก่อนหน้าก็ต้องดูแลรักษาตัวนะเป็นสิ่งที่ดีครับใครที่นะฮะมีโรคประจำตัวแล้วนะฮะคุณหมอสั่งยาแล้วลืมกินยาอย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่หาหมออย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้สุขภาพร่างกายของคุณนั้นมีโอกาสทรุดโทรมได้นี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับแต่ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับเช่นเรื่องของความสำเร็จนะฮะเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะครับก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมในช่วงปัจจุบันนี้นะครับคราวนี้ครับถ้าเราเจาะลึกครับในเรื่องของภาพรวมเรื่องของการงานนะครับในหลักของโหราศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าจังหวะตอนนี้ปุ๊บเนี่ย ตัวแทนเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงมีเกิดขึ้นครับมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่2กรณีคือ1คุณเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ2คุณอึดอัด ทุกข์ใจเครียดกดดัน แล้วอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็น รูปแบบไหนนะครับมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงและหาโอกาสจังหวะอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากเปลี่ยนงานอยากทำอะไรเพิ่มก็สามารถที่จะลงมือทำได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับส่วนใครบอกอาจารย์มันมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางไหมเดินทางเช่นเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือไม่คำตอบแปลว่าจังหวะตอนนี้เนี่ยถ้าคุณมีแผนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับก็มีสิทธิ์1ได้ไป2มีข่าวคราวกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คุณนั้นรอคอยอยู่นะครับส่วนเรื่องของการเงินครับ เงินเงินทองทองนะครับเป็นสิ่งสำคัญเรื่องของการหล่อเลี้ยงชีวิตของคุณถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทองนะมันนี่นะลงตัวไหมโดดเด่นไหมมีรายรับเข้ามาไหมคำตอบแปลว่ามีรายรับที่ดีขึ้นนะครับแต่พอมีรายรับที่ดีขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยรายจ่ายมันรอคุณอยู่หรือเปล่าตามดวงแล้วรายจ่ายก็รอคุณอยู่เช่นเดียวกันนะครับมาเร็วไปเร็วแต่เอาเหอะนะก็ถือว่าไม่มีมุมของการติดขัดอะไรในช่วงปัจจุบันนี้นะครับส่วนเรื่องของความรักครับในหลักโหราศาสตร์เนี่ยบ่งบอกว่าช่วงนี้ครับมีมุมของการ1ห่างเหินกับคนรักได้ณขณะนี้2นะฮะตำแหน่งเกี่ยวกับคู่ครองของคุณนั้นมีมุมของการเจ็บป่วยด้วยก็ได้นะครับก็เป็น2กรณีที่ต้องพึงระวังไว้นะห่างเหินห่างไกลเจ็บป่วยตรงนี้ต้องระวังไว้เป็นพิเศษนะครับ ส่วนใครที่นะฮะเป็นโสดอยู่อยากมีแฟนอยากมีความรักณขณะนี้ อาจารย์มองว่าสถิติณขณะนี้เนี่ยยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ถึงจะเป็นช่วงเดือนแห่งความรักนะฮะในมุมของสากลนะครับ ก็เหมาะ กับการอยู่กับเพื่อนนะฮะอยู่เป็นโสดไปก่อนจะสบายใจดีที่สุดในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะใครอยากสนับสนุนอาจารย์ก็นะตรงนี้นะสั่งซื้อได้นะฮะนะอาหารน้องแมวอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือถ้าใครอยากดูดวงนะฮะกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวนะครับก็สามารถที่จะนัดหมายอาจารย์พูดได้ที่นี่ครับ @ นะฮะ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ